จากสตาร์เนเปิลสู่บทพิสูจน์ world class ที่ เปแอสเช กับนักฟุตบอลที่ชื่ออ่านยากอย่างควิช่า ควารัตสเคเลีย สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกท่านกลับเข้าสู่รายการขุดกระแสและวันนี้อยู่กับผมต้น วี อาร์ นะครับ อย่างที่ชื่อที่ผมได้กล่าวไปก่อนหน้านี้นั้นนะครับ ผมเชื่อเลยครับว่าหลายคนเองเนี่ยเคยมีความสงสัยเหมือนผมครับว่าชื่อของเขาเนี่ยมันอ่านว่าอะไรครับ เพราะว่าหากใครที่ได้ดูเขาเล่นตอนที่อยู่กับนาโปลีนะครับ ต้องมีแต่คนครับอยากที่จะติดตามเขาครับ เพราะว่าเขามีฝีเท้าที่ถือว่าไม่ธรรมดาเลยนะครับ โดยหลายคนนะครับอาจจะสงสัยครับว่าชื่อของเขานั้นเนี่ยมันอ่านยากขนาดไหน ก็ถึงขนาดที่เจ้าตัวเองนะครับเคยมีคลิปสอนสะกดชื่อและการอ่านออกเสียงชื่อของเขาออกมาเลยทีเดียวครับสำหรับควิช่า ควารัตสเคเลียนั้นนะครับเกิดเมื่อวันที่ สิบสอง กุมภาพันธ์ครับ คศ สองพันหนึ่ง ที่ประเทศจอร์เจียครับควิชานั้นเติบโตในครอบครัวที่มีความผูกพันกับฟุตบอลอย่างลึกซึ้งครับพ่อของเขานั้นเป็นนักฟุตบอลอาชีพและเคยติดทีมชาติอาเซอร์ไบจานด้วยครับแต่หลังจากได้เล่นฟุตบอลไปนั้นพ่อของเขาก็ได้ย้ายมาตั้งรกรากที่จอร์เจียครับซึ่งนั่นก็เป็นที่ให้ควิชาเกิดแล้วก็เติบโตมาครับเขาเริ่มต้นการเล่นฟุตบอลกับทีมเยาวชนในบ้านเกิดครับและต่อมานั้นก็ได้ย้ายไปเล่นให้กับสโมสรอย่างรูบินคาซานในลีกรัสเซียนะครับซึ่งที่นั่นแหละนะครับเป็นที่ที่เขาได้แสดงความสามารถแล้วก็การพัฒนาฝีเท้ามาอย่างต่อเนื่องนะครับโดยในปี สองพันยี่สิบสอง ครับควิชานั้นก็ได้ย้ายมาร่วมทัพนาโปลีครับทีมดังในศึกกัลโช่เซียไอตาลีครับด้วยค่าตัวประมาณ สิบสามจุดสาม ล้านยูโร โดยที่นาโปลีนั้นนะครับเขาได้รับการยกย่องว่าเป็นหนึ่งในนักเตะดาวรุ่งที่มีพรสวรรค์สูงที่สุดครับโดยมีผลงานที่โดดเด่นในฤดูกาลแรกก็สามารถช่วยทีมนั้นคว้าแชมป์กัลโช่เซียไอตาลีไปได้เป็นครั้งแรกในรอบ สามสิบสาม ปีของสโมสรครับจนได้รับฉายาว่าคาวาราโดน่าจากแฟนบอลเลยนะครับซึ่งนั่นเทียบเท่ากับตำนานหมายเลขหนึ่งอีกคนของสโมสรอย่างดิเอโกมาราโดน่าครับควิชานั้นนะครับเป็นคนที่ตอบโจทย์การเล่นทั้งในแบบสวนกลับและในแบบที่เปิดเกมลุกขึงใส่คู่แข่งครับเขาแข็งแรงพอครับที่จะแหวกผู้เล่น สองถึงสาม คนเพื่อเปิดพื้นที่อันตรายให้กับทีมครับเช่นเดียวกับการออกบอลของเขาแต่ละครั้งถ้าคุณมีเซนส์ที่ทันกันครับต่อให้พื้นที่จะแคบแค่ไหนตาของเขาก็มองเห็นช่องเสมอควิชานั้นก็ได้ตัดสินใจครับย้ายไปร่วมทีมอย่างปารีสแซงต์แชร์กแมงครับด้วยค่าตัวประมาณ เจ็ดสิบ ล้านยูโรครับซึ่งล่าสุดนั้นเปแอสเชเองก็เพิ่งจะคว้าแชมป์ลีกเอิงสมัยที่สี่ติดต่อกันมาได้ครับพร้อมบวกสถิติมากสุดตลอดกาลเป็น สิบสาม สมัยครับนอกจากนี้เองนะครับเปแอสเชนั้นก็ยังอยู่ในเส้นทางลุ้นคว้าแชมป์สี่รายการนะครับภายหลังจากที่คว้าเฟรนช์ซูเปอร์คัพไปในเดือนมกราคมครับและตอนนี้เองก็รอชิงเฟรนช์คัพกับแรงครับ ก็ต้องมารอดูกันนะครับว่านักเตะชื่ออ่านยากอย่างควิช่า ควารัตสเคเลีย ปีกชาวจอร์เจียนั้นจะสร้างผลงานแล้วก็พิสูจน์ตัวเองกับเปแอสเชได้ขนาดไหนก็ต้องไปติดตามกันนะครับสุดท้ายนี้ครับเพื่อนๆคิดเห็นยังไงครับกับควิช่า ควารัตสเคเลียครับมีใครครับที่ยังอ่านชื่อเขาไม่ถูกก็ลองคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันได้นะครับสุดท้ายนี้ครับก็ขอฝากทุกท่านครับกดไลค์กด subscribe ครับเป็นกำลังใจให้กับพวกเราทีมงาน เก้าสิบ นาทีด้วยนะครับเพราะฟุตบอลเป็นเรื่องของ เก้าสิบ นาที